สวัสดีครับวันนี้ก็ต้อนรับกับ Minecraft นะครับ มา โหมด hardcore เอ้ยไม่เอาสวยก็พอละผมกาก มา เจอะเจอะเจอะ เปิดสูตรเอาไว้ไอ้นั่นของครับเผื่อไม่มีอะไรแต่บางอย่างที่ทำภารกิจแล้วมัน อาจจะ โทษทีนะแป๊บนึงนะครับ
มีคนแข่งกับเราอยู่นะตอนนี้
ใครวะ
แล้วก็คนที่แข่งกับเราอยู่
ไอทีดิ
ไลท์47
เหรอ
ใช่
ใครว่าไหลมันไหลคนน้อยเลย
47แล้วก็มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
เฮ้ย มาต่อย
มีเท่าไหร่
ที่สอง โอ้อันนั้นเก่าโล ต้องใช้อันใหม่ดิ
แล้วเปิดมาทำไม
ดูนี่ก่อน
เอ้า
กวนตีน
เล่นไหมครับ
อันนี้ไม่ได้ใช้ stream นะครับ แต่ใช้ส้นตีนผมนี่ถ่าย โอ้
ไอ้สัส เน็ตเตอร์ เอ้ยไม่ใช่เปิดเพลงอยู่เฉย
ปวดหัวเลย
แหลกอะ
เอาทำไมมันเดินเองครับ ท่าไหนครับ ผมเกรียนเอานะฮะ แต่ผมไม่ได้เด็กกระโปรงนะฮะ ผมเด็กเรียน ผมเด็กเรียนครับผมไม่ได้เด็กกระโปรงผมเด็กเรียน
นี่มัน skin สตีฟเนี่ย
ช่างหัวมัน ไปเป็น skin แบบ เฮ้ยเชอะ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  หน้ามีพอยแบงก์กาลิน่านะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ โอเคพอรับได้ โทษนะ เชอะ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 
แบบไม่รู้ว่าถ่ายเราเวลาเท่าไหร่
ถ่ายเวลา11นะครับจุด06 มาตัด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 
ฮะ
ต่อยอะต่อยอะต่อยอะ ใครส่งไม่กดไลค์นะต่อย นู่หัวแดงแล้วครับ โอ้ย
เฮ้ยโทษกดซูมดิ กดซูมอ่ะ
กดไม่ได้มันไม่มี
โหย ไม่ใช่ภาคอันนี้ภาคอะไร 1.7.2 มันต้องเป็น 1.7.9
โอ้ skin พี่กาแล้ว
เฮ้ยมันต้องกลับเข้าไปแบบเดิมดิ กลับเข้าไปหน้าเดิมอ่ะ ไม่ได้
ดูครับดู skin คุณกายเข้าแล้วครับ คุณกายใช้ดีแท้แล้วครับคุณกายใช้ดีแท้แล้วครับ
อัดประมาณ20 นาทีกว่า
แต่เขาเคยอัดประมาณ
อัดยังไงวะ
53 54 นาที
อ่านยังไงวะแต่เขาไม่ได้เอาลงสักทีอ่านยังไงวะ
เขายังไม่เอาลง
อ่านยังไงวะ
เงียบเงียบ
จะพิงนะครับรองเท้าขึ้นมารองเท้าตกไปครับ
ไอ ตอนนี้
เพราะรองเท้าจะมาตีคนนะครับ
หมูหมู หมูหัวขวด
ฆ่าหมดเลย
กระบอง
นั่นคนมันบอกว่าเป็นตุ๊ดหรือไงวะ
กระบองฟาดมือ กระบองฟาดจริง
ใครพูด
คุณกายฆ่าสัตว์
พูดอีกครั้งโดนตายแน่พูดอีกครั้งตายแน่ไอทีอะ
อะไร
พูด
เอ้ยแต่
อีกครั้งตายแน่
ภาคนี้มีปุ่ม
ฮะ
ภาคนี้มีปุ่ม
ปุ่มอะไร
ปุ่มกดอ่ะ
เหรอ
เออภาคนี้มีปุ่ม
ไหนว่าปุ่มกด
โชดลองเอาไม้วางตรงกลางดิ
เออใช่
อันเดียว
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง
อันเดียว
ก็มันมี
เมื่อกี้เราก็บอกว่าปุ่มแล้วก็ถามว่าปุ่มอะไร
ที่จริงใช้หินก็ได้
แต่เวลาแบบถ้าสมมติ
เฮ้ยต่อยต้นหมู เอากันมาเลย
เคยเห็นสลับไม้ปะ
เคย
สลับที่มันจะเป็นแบบพอเหยียบปั๊บมันจะประตูเปิด
เฮ้ยทับเกมหมดกัน สวัสดีครับผมจะทับเกมหมดครับ
เกมโหมด
เฮ้ยเฮ้ย
เสก Wither มา ทำไมไม่เสก Wither ฮือ นี่ไง ทุกอย่างที่มันเคยมีโอ้ยเดี๋ยวดิ
เฮ้ย
พี่เอ็นจ้าก็ยังได้
เย็ดเท่ เฮ้ย enchant เลย enchant
มา enchant คอ enchant เก่งด้วยเย่
เอา enchant เยอะๆเอาแบบเป็น777
มาดิ
โอ้ยเชี่ย
กว่า
โอ้ได้เลยนะเว้ย
ขอโทษทีนะครับ
โฆษณาหาอะไรมึง
ที่เกิดความเร็วขึ้นนะครับ
กับความแล้วที่ชื่อว่าไอหำทีนะฮะ
ไอ้หางแกนั่นแหละ
นั่น ให้เขารุ่นพี่ทีนะ เขาไม่ใช่เพื่อนนะ
Enchant เลยครับ
อายุเท่าไหร่
จะ9 ขวบแล้วมิถุนาเนี่ย
8 ขวบ
เรา11
ใครไม่ตก
ปั๊บคือเราไม่ได้เลือกหรอก มันไม่ได้ตก
ต่อไปถ้าโจทย์9 ขวบเขาไอ้นั่นแน่นอน
มาดิ
โชด10 ขวบเมื่อไหร่แล้วก็12
10 ขวบถ้าโจทย์10 ขวบเมื่อไหร่เขาก็10
เพราะปีนี้เรา 11ปีนี้เรา11
เพลงเขียวให้เพลงอะไรวะ
ถ้าโจทย์อะ10 ขวบเมื่อไหร่เขา 10เพราะเขาต้องไอ้
โอ้ยเอาสักครั้งหนึ่งสิ
วันนึงครับเน็ตเป็นตีอะไรไม่รู้นะครับ
นั่น เพลงอะไรวะ
งั้นเราตัดไปก่อนเลยนะ
เพลงญี่ปุ่นเพลงญี่ปุ่น
งั้นเราตัด
เพลงญี่ปุ่น
ไปก่อนจนกว่าเน็ต
เชี่ย
ตบหัวมันที
นิ่งๆได้ปะ
ดังๆด้วย
君の心に包まれたまま愛を誓い眠れない
ถ้าเกิดเขาเอาจริงเขาเอาจริงแรงนะ เขาไม่อ่อนด้วยเขาเอาจริงแรงด้วย
อยากให้โชด enchant กับไอตัวนี้ด้วย enchant กับโต๊ะ enchant ด้วย
ไม่ได้
โถูกงั้นอ่ะโต๊ะ enchant ไม่มีเหรอ
Enchant กับตัว enchant enchant ด้วยกันไม่ได้
โอ้ทุกคนเขาเบื่อกันหมดแล้วนะ
เอาหนึ่งนะครับไอ้ห่ากูขี้เกียจเสกละ เฮ้ยเท่าเก็บหมด
今すぐ会いたい涙止まらない
เฮ้ยหิวหิวหิวไอ้กระตุกด้วย เฮ้ยตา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 ย ดังไปเปล่าวะ
ไม่เป็นไร
จะลงเหมืองหรือยังครับลงไปหาหินก่อน ก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครสอก็ไม่ต้องดูนะครับ
ถ้าสมมติว่า ใครที่ต้องการให้พวกเราทำอะไร กดไลค์ด้วยนะครับ
แล้วก็
ขอ subscribe ประมาณ1,000
โอ้ยไอ
ไม่เอา
เอ้า เพิ่งถ่ายเป็นคลิปแรกเองโอ้
คลิปแรกอะไรล่ะตั้งเยอะแล้ว
อันนี้
ขอประมาณ
มัน channel ใหม่นะครับ อันนี้มันเป็น channel ใหม่ขอประทานโทษนะครับเสียงแรงไว้หน่อย ก็ตอนนี้กำลังเครียดเรื่องไอทีอยู่นะฮะ
ประมาณหนึ่ง
消えてしまいそ
ลองวางไม้สองอันดิ
ดูแล้วมันจะได้อะไร
ได้ละไอที่เหยียบอ่ะ
เฮ้ย ไอทีไม่เคยฟังอ่ะ
เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการเตะบอลนะครับ
ถ้าเกิดอะไรอยู่ดีก็ฟังเพลงไมครับไมครับไอหานี่ดิ่งไมครับ
ทำไมเด็กต้องฟังเพลงนะคะ
เขาไม่ฟังหรอก อันนี้มันให้ฟินๆเนาะเขาให้หนุกๆ
เออ
ตอนนี้ผมก็ขึ้นป.3 นะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับก็มาอัดคลิปเล่นๆ
วันที่18นี้เปิดเทอมแล้ว
ผมนี่เครียดเลย
ผู้ใหญ่อยากให้ไปโรงเรียนทุกคนเลยแหละ
ก็ผู้ใหญ่เป็นคนสมัยเก่าไง
เออ
รู้จักไหม สมัยเก่าแม่งก็ชอบเรียนกันจัง ผู้ใหญ่ไม่ได้เรียนแต่อยากให้เด็กเรียน
เออ
แล้วมาสั่ง ไปไหนกว่า
ไปกันอีกแล้วล่ะ
Love you love you love you
今すぐ会いたい限りあるタイム永遠の愛信じてはみたい離れること
มีเด็กคนหนึ่งนะครับนำไปแล้ว
二つに避けるようにたい可愛げな face よかければ引き裂かれるカウンターのように break Love baby love
อ๋อกระตุก
今日が始まった
จะคุณหาอะไรดีครับก็ส่งมาเลยนะว่าจะส่งว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ ด่าผมไม่ให้ดูนะครับ อันนี้อะไรวะกี่ปีขึ้นไปนะ อันนี้สำหรับ16 ปีเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่6 ปีขึ้นไปนะครับดูได้ ใครดูผมต่อยครับ
อ้าว
ยันบ้านเลยครับ ไม่ใช่ตัวทีครับไม่ใช่เด็กที่อายุน้อยดูอ่ะ อันนี้มันมีคำหยาบนะครับ มืดแล้วอ่ะ
ยัง
ยังไม่มืดอยู่อ่ะ
บินเลย ฮ่า
เขาไม่ได้ใช้สูตร skin พี่เอ็มกับพี่กายมันเหมือนกันเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ผมแดงนะครับแล้วก็เสื้อนะครับ พี่เอ็มกับพี่กายก็ไม่ เราใช้ skin พี่กะเพราป่ะ
โอเพลงดับ
กะเพรา
กะเพราอีกแล้ว
ลอง skin มันเทพว่า skin พี่กะเพรา
แนะนำให้เอาพี่โบ๊ท
พี่บอสโอ้ skin ไอแพนกวินดีกว่าพี่เคนคาซี่ดีกว่า แต่เขาชอบ skin พี่เขาชอบไป
กัน
skin พี่เอ็มพี่กาย ผมนี่ครับ
เนอร์ลิซึน
ผมนี่ติดตามนะครับ แบบไปติดตามแบบ ไปติดตามพี่เอ็มพี่กายแบบ ติดตามพี่เอ็ม แล้วผมใช้ skin พี่เอ็มกับพี่กาย
ก่อนละกัน